เคราหางลิง แฟชั่นใหม่มาแรงสำหรับคุณผู้ชายในปี 2021 เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงในต่างประเทศ จนถูกขนานนามว่ามันคือเทรนด์แห่งปี 2021 สำหรับหนุ่มๆทั้งหลายเลยก็ว่าได้ กับการไว้เคราในรูปแบบใหม่ที่เรียกกันว่าเคราหางลิง เป็นสไตล์การไว้หนวดเคราที่แปลกและสะดุดตา โดยเป็นการโกนหนวดให้เป็นลักษณะเหมือนหางลิงยาว ลงไปถึงบริเวณคาง ตามแนวกราม และขดไปทางด้านข้างของริมฝีปากด้านบน โดยที่มาของแฟชั่นเคราหางลิงนี้มาจากนายไมค์เฟียส นักเบสบอลมืออาชีพจากทีม MLB ซึ่งได้แนะนำให้กับทุกคนในการแข่งขันเบสบอลเมื่อเดือนกันยายนปี 2019 ที่ผ่านมา โดยตอนแรกเขาแค่ต้องการสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนในทีม แต่ในไม่ช้าเทรนด์ดังกล่าวก็ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ชายอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าทำไมภาพทรงเคราลิงในปี 2019 ถึงกลายมาเป็นเทรนด์ในปี 2021 ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นหนวดเคราที่มีรูปทรงแปลกใหม่ที่หลายคนเห็นแล้วก็อยากจะลองทำตามกันดู